สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มาฝากเด็กๆ อีกเช่นเคยค่ะ กิจกรรมของคุณครูมีชื่อว่า
โมบายสายรุ้งนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำเบนยิมกันก่อนดีกว่าค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลย เบนยิมของคุณครูมีชื่อว่านิ้วมือสวัสดีค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ
หัวแม่มือสวัสดีนิ้วก้อย พบกันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อมาก็เป็นนิ้วกลางนิ้วชี้นิ้วนางหัวแม่มือนิ้วก้อย หัวแม่มือบอกลานิ้วก้อย ลากันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อมาก็เป็นนิ้วกลางนิ้วชี้นิ้วนางหัวแม่มือนิ้ว เมื่อเราทำกิจกรรมเบนยิมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราไปเริ่มทำโมบายสายรุ้งกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ ไปกันเลย
อุปกรณ์ กระดาษ A4 ดินสอไม้บรรทัด สำลี กระดาษสี กรรไกร กาว ขั้นตอนแรกเรามาทำก้อนเมฆกันก่อนค่ะ โดยขั้นตอนแรกคุณครูจะนำถ้วยแบบนี้นะคะ มาวางลงบนกระดาษแล้วใช้ดินสอวาดแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็นำกรรไกรมาตัดตามที่เราได้วาดไว้เลยค่ะ
I see an apple and it's red.
Tell me, tell me, what do you see?
I see a carrot and it's orange.
Tell me, tell me, what do you see?
I see a lemon and it's yellow.
Tell me, tell me, what do you see?
I see a frog and it's green.
Rainbow colors.
เมื่อเราตัดกระดาษเป็นรูปวงกลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรานำกาวมาทากันได้เลยค่ะเด็กๆ โดยคุณครูนะคะจะนำกาวมาทาทีละข้างแบบนี้นะคะ จากนั้นนำวงกลมอีกอันนึงมาวางทับแล้วก็มาติดกันได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็นำสำลีมาติดลงบนกระดาษที่เราได้ทากาวไว้เลยค่ะ ติดให้ทั่วเลยนะคะ เด็กๆให้มันนูนๆขึ้นมาเหมือนก้อนเมฆเลยค่ะ
Red, orange, yellow, green, blue, purple, pink.
Red.
Red.
Orange.
Orange.
Yellow.
ขั้นตอนต่อไปเรามาทำสายรุ้งกันค่ะ โดยครูนะคะจะนำดินสอมาลากเป็นเส้นตรงแบบนี้ค่ะ แต่ขั้นตอนนี้รบกวนผู้ปกครองช่วยเด็กๆลากเส้นให้เป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ
Tell me, tell me, what do you see?
I see an apple and it's red.
Tell me, tell me, what do you see?
I see a carrot and it's orange.
Tell me, tell me, what do you see?
I see a lemon and it's yellow.
Tell me, tell me, what do you see?
และเมื่อลากเส้นจนครบทุกสีแล้วให้เด็กๆนำกรรไกรมาตัดลงบนกระดาษแบบนี้นะคะ
Yellow, green, blue, purple, pink.
และเมื่อเราตัดจนครบทั้ง7สีแล้วนะคะ เรานำกาวมาทาลงบนกระดาษได้เลยค่ะ จากนั้นนำไปติดลงบนก้อนเมฆแบบนี้นะคะ เด็กๆ ติดให้เท่าๆกันนะคะ ให้ครบทั้ง7สีเลย
Orange.
Orange.
Yellow.
Yellow.
Green.
Green.
เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โมบายสายรุ้งของคุณครูค่ะ และวันนี้คุณครูก็มีทิปเล็กๆมาฝากเด็กๆกันอีกเช่นเคยค่ะ โดยถ้าในบ้านเด็กๆนะคะ ไม่มีสำลีสามารถใช้กระดาษ A4 นำมาทำเป็นก้อนเมฆได้เลยนะคะ โดยจะนำกระดาษ A4 มาฉีกเป็นชิ้นแบบนี้แล้วนำมาขยำนะคะ เด็กๆให้เป็นก้อนกลมๆ แล้วนำไปติดลงบนก้อนเมฆของเราได้เลยค่ะ
Blue, purple, pink.
แล้วอีกหนึ่งอันที่สามารถนำไปทำเป็นก้อนเมฆได้นั่นก็คือกระดาษทิชชู่นั่นเองค่ะ โดยจะนำมาทำเหมือนกระดาษ A4 เลยนำมาขยำให้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะเด็กๆ
กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของครูก็ได้จบลงแล้วนะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปวิดีโอในขณะที่เด็กๆทำกิจกรรม มาฝากคุณครูและเพื่อนๆในห้องเรียนได้รับชมกันด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันในกิจกรรมหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย